ครับวันนี้ก็เป็นวันที่พวกเรานะครับแต่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับในภาคการท่องเที่ยวรวมทั้งภาคประชาชนนะครับได้ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ก็มา ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ กระตุ้นเตือนประชาชนนะครับในเรื่องของการ ที่ให้สถานประกอบการนะครับในไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมเกสต์เฮาส์อะไรก็ดีเนี่ยนะครับในภาคบริการเพื่อที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของการ ให้มี ใบรับรองนะครับมาตรฐานชาพลัสแล้วก็ในเรื่องของไทยสต็อปโควิดนะครับของกระทรวงสาธารณสุขของ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ เราก็เดินก็ทำการประชาสัมพันธ์รณรงค์เพื่อที่จะให้ ผู้ประกอบการได้ตระหนักนะครับแล้วก็ จุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปทั่วทั้งจังหวัดนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดของเรานั้นเป็นจังหวัดที่ นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมานะครับดังนั้นการที่จะ สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับก็คือใบรับรองมาตรฐานเหล่านี้นะครับแล้วก็ ทางภาค ธุรกิจท่องเที่ยวเองนั้นนะครับผมก็อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งว่า ให้ถือว่า นะครับต่อไปเนี่ยในวิถีชีวิตของเราเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะมารอคอยให้มันย้อนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้งั้นในส่วนของมาตรการในการป้องกันทุกอย่างเนี่ยนะครับ จังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนั้นต้องมีนะครับก็วันนี้ก็ได้ผลพอสมควรนะครับ ครับผู้ประกอบการเนี่ยเท่าที่เดินนะฮะส่วนใหญ่ก็ เริ่มมีค่อนข้างจะเกินครึ่งแล้วนะฮะที่เท่าที่แวะตามร้านต่างๆมีชาแล้วบ้างยังไม่ได้ชาพลัสหรือไทยสต็อปโควิดของกระทรวงสาธารณสุขแล้วบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็อยากให้มีทุกของหน่วยงานแล้วก็ทุกสถานประกอบการนะครับ ครับ